สวัสดีนักเรียน วันนี้ขอต่อสถิติ เป็น สถิติตอน 36 เนาะ สถิติตอนที่ 36 ก่อนอื่นขอทบทวน เรื่องการเรียงสับเปลี่ยน การเรียง สับเปลี่ยน นะ การเรียงสับเปลี่ยนของวัตถุเนี่ยเราเน้น ลำดับที่ เป็นสำคัญ เอาอย่างเช่นนะ อย่างเช่น เรียงสับเปลี่ยนเป็นสำคัญ อย่างเช่นเรามีอักษร3ตัว A B C ถ้านำมาเรียง สับ เปลี่ยนครั้งละ2ตัวอักษรได้กี่วิธีเนาะ จะเป็น A กับ B ใช่ไหมวิธีหนึ่งละสลับ A กับ B ก็เป็น B กับ A ทีหนึ่งต่อไป A B A กับ C แล้วก็ C กับ A สี่วิธีเนาะ ต่อไป B กับ C แล้วก็ C กับ B เพราะฉะนั้นตัววิธี 1 2 3 4 5 6 วิธีทั้งหมดจะได้ทั้งหมด 6 วิธี เนี่ยเรียงสับเปลี่ยน ครั้งละ2มันก็จะมีสูตรนะสูตร เรียงสับเปลี่ยนเราใช้เป็นสูตรเครื่องหมาย P N R หรือ NPR P การเรียงสับเปลี่ยน N ของทั้งหมด อันนี้ของทั้งหมด R นี่เรียงครั้งละ NPR ตัว P นี่ย่อมาจากคำว่า permutation permutation แปลว่าการเรียงสับเปลี่ยน NPR จีสูตรว่า n factorial ส่วน n ลบ r factorial นี่ไอ้คำว่า factorial เนี่ย ขอทบทวนสูตรเอาสูตรก่อนนะ สูตรคืออย่างนี้ factorial มันก็เราเรียนมาแล้ว อย่างเช่น n factorial ก็คือ n คูณ n ลบ1ลดลงมาคูณด้วย n ลบ2คูณลดมาคูณ ตั้งถึง3ถึง2ถึง1เพราะนั้นอย่างเช่น3 factorial ก็คือ3คูณ2คูณ1 2 factorial ก็คือ2คูณ1 1 factorial ก็เท่ากับ1นะ มีตัวที่ต้องรู้0 factorial มีค่าเท่ากับ1เสมอ นะ ไอ้ทบทวนเรื่องการเรียนสับเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้ NPR จอสีไม่ค่อยสว่างเนาะ NPR สมมติว่าของมีอยู่3อักษร3ตัวใช่ไหมของ3สิ่ง P 3เลือกมาจัดครั้งเอามาจัดครั้งละ2สิ่งเรียงสับเปลี่ยนครั้งละ2 N คือ3 R คือ2เราจะได้ว่า n fact ส่วน n ลบ r factorial ก็คือ3 fact ส่วน3ลบ2เท่ากับ3 factorial 3ลบ2เหลือ1 factorial 3คูณ2คูณ1หรือเท่ากับ1เท่ากับ6วิธี ซึ่งเท่ากับอันนี้ใช่ไหม6วิธีนั่นเองนี่ของการเรียงสับเปลี่ยน ขอทบทวนเรื่องเรียงสับเปลี่ยน ทีนี้ ต่อไป ทบทวนอีกอันหนึ่งการจัดหมู่ ทบทวนการจัดหมู่เนาะ หรือเรียกว่าการจัดกลุ่มก็ได้ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า commutation ใช้อักษรคือ N C R หรือจะเขียนเป็น C N R นี่สูตรของมันว่าของมีของ n สิ่งทั้งหมด n สิ่ง จัดครั้งละ r สิ่ง สูตรจะได้เป็น n fact ส่วน n ลบ r factorial แล้วเอา r factorial มาหารอีกครั้งหนึ่ง สูตรจะต่างกับการจัดการเรียงสับเปลี่ยน การจัดหมู่คืออะไร การจัดหมู่เนี่ยเราจัดเรียงเรา ไม่ถือลำดับเป็นสำคัญ ไม่ถือลำดับ เป็นสำคัญ เอาอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะ มีอักษร3ตัวมี A B C เอามาจัดหมู่ จัดเป็นกลุ่มหรือจัดหมู่ ครั้งละ2ของทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่3สิ่ง 3สิ่งต้องต่างกันด้วยเนาะ3สิ่งต่างกัน เพราะฉะนั้น ตามสูตรนี่ก็จะได้เป็น P 3มาจากครั้งละC C combination ตัว C นะ combination ก็ได้เป็นเท่าไหร่ n factorial ก็คือ3 fact ส่วน 3ลบ2 factorial เอา2 factorial มาถามครั้งหนึ่ง2มาหารเอาตัวเนี้ยมาหารครั้งหนึ่ง3คูณ2คูณ1ตัวล่าง3ลบ2เหลือ1 factorial 2 fac ก็คือ2คูณ1ตัดทอนตัดทอน เหลือ3วิธี เนี่ย ถ้ามีของต่างกัน3สิ่งเอามาจัดครั้งละ2ของสิ่งก็จะจัดได้3วิธี นี่เราคำนวณให้ดูก่อนที่นี่ตัวอย่างเห็นชัดๆอย่างเช่นมี A B C ของ3สิ่ง เอามาจัดหมู่ ครั้งละ2ตัวนะตัวอักษร ก็จัดเป็น A กับ B ได้ใช่ไหม ต่อไป A กับ C A กับ C ได้ ต่อไป B กับ C เนี่ย1 2 3ก็ทั้งหมดจะได้3วิธี เพราะ AB แล้วก็จะจัดเป็น BA ก็ถือวิธีเดียวกันก็ไม่ต้องเอา AC CA ก็ตัดออกไปวิธี BC กับ CB ก็วิธีเดียวกันเพราะลบวิธีลดน้อยลงเหลือลงมา หดลงมาก็หารด้วย2 factorial ตัวนี้เป็นตัวหาร เอาตัว r factorial ไปเป็นตัวหารใช่ไหม เนี่ยเรื่องของการจัดหมู่ เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องการจัดหมู่มาใช้กับตัวอย่างที่จะเรียนต่อไปเนาะ มันที่จะเรียนต่อไป เข้าใจว่าทำไมมัน สีมันมัวเนาะ สีมันมัวมัว อ้าวต่อไป เมื่อรู้การจัดหมู่เรียงสับเปลี่ยนแล้ว ทีนี้ นักเรียนมาดู ตัวอย่างที่4เนาะ ขอจบวิดีโออันนี้ก่อนนะ8 นาที เดี๋ยวค่อยมาขึ้นตัวอย่างที่4ก็แล้วกัน